สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกๆท่านเลยนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับสูตรร้อยมาลัยให้โชคนะครับ ก็เป็นประจำทุกงวดนะครับ เรามีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับ แล้วก็เลขสรุปแม่นๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับ มามอบโชคให้เพื่อนๆนะครับนำตัวเลข ไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะครับ เราจะมาดูว่าวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับงวดหน้า มีเลขตัวไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับ เรามาเริ่มกันที่สูตรนี้กัน นะครับ สูตรนี้นะครับเวลาเราคิดออกมาแล้วจะได้ตัวเดียวทุกงวด นะครับ คิดได้เลขเก้านะครับ ได้เลขสอง เลขแปด เลขหก เลขห้า วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมคืองวดหน้าคิดได้เลขสี่ตัวนี้ตัวเดียว นะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับ เลขจะออกไปที่หลักร้อยทุกงวดเลย นะครับ ออกไปที่สอง ออกไปที่แปด ออกไปที่หก และก็เลขห้านั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ ให้เลือกเลขสี่ตัวนี้นะครับ อยู่หลักร้อยนะครับ มีโอกาสถูกสามตัวได้ในตำแหน่งสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ เก้า สอง แปด หก ห้า และก็สี่งวดหน้า นะครับ เลขตัวนี้นะครับ มีวิธีคิดมีที่ไปที่มานะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าคิดกันยังไงนะครับ ตามสโลแกนของช่องเรานะครับ เลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มานะครับ ทุกคนสามารถคิดเองได้ นะครับ และช่องของเรานะครับ สนับสนุนให้ทุกท่านนะครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หรือว่าลอตเตอรี่นั่นเอง ห้ามนำไปเล่นการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายทุกชนิด นะครับ เราจะมาดูที่ไปที่มาของเลขสี่กันว่าคิดกันยังไง นะครับ ใครชอบคิดก็ลอง เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ผมจะทำวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ หรือว่างวดที่เพิ่งออกไปนั่นเอง นะครับ เลขที่ออกคือ ห้าสามศูนย์ นั่นเองนะครับ คงพอจำได้นะครับ เพิ่งออกไปนะครับ ข้างล่างก็คือ หกสอง นั่นเอง นะครับ เวลาจดเลขหน้า หนึ่งสอง นะครับ ท้าย หนึ่งสอง เรียงให้ถูกต้องนะครับ วิธีการคิดไม่ยากนะครับ จุดที่เราต้องจำนะครับ คือจุดนี้ ให้วงไปที่หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ครั้งที่สองหลักหน่วยเช่นกัน ฝั่งนี้จะเป็นเลขหน้านะครับ อีกจุดหนึ่งไปดูหลักร้อยครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลขท้ายตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สามจุดนี้นะครับ เราจะคำนวณเลขตัวเดียวนะครับ แล้วก็ออกไปที่หลักร้อยทุกงวดเลย นะครับ อยากถูกสามตัวนะครับ หลักร้อยต้องถูกก่อนนะครับ หลักร้อยไม่ถูกนะครับ สามตัวถูกไม่ได้ นะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เอาเลขหลักร้อยครั้งที่หนึ่งตัวนี้ นะครับ ให้บวกตัวเองเข้าไป นะครับให้บวกตัวเองเข้าไปนะครับอย่างเจ็ดบวกเจ็ดนะครับได้สิบสี่นะครับให้ทุกคนนำเลขสี่มาตั้งแบบนี้ นะครับให้ตั้งแบบนี้นะครับบวกตัวเองเข้าไปแล้วตั้งแบบนี้ แล้วก็ตั้งบวกนะครับตั้งบวกไว้ แล้วนำเลขหนึ่งกับเลขสี่มาไว้ข้างๆหนึ่ง แล้วก็สี่แบบนี้ นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้ทุกคนบวกร้อยมาลัยนะครับใครที่ดูเป็นประจำทุกงวดนะครับคงจะพอจำวิธีการบวกร้อยมาลัยได้นะครับ หนึ่งบวกสี่จะได้ห้า นะครับสี่บวกสี่จะได้แปด ห้าบวกแปดจะได้สิบสามก็คือสาม หลังจากได้สามแล้วนะครับให้ทุกคนเพิ่มไปหนึ่งแต้ม ก็จะได้เท่ากับเลขสี่นั่นเอง นะครับ เลขสี่ตัวนี้แหละจะเป็นผลลัพธ์ในงวดถัดไป นะครับเวลาเราไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเลขสี่ตัวนี้ให้ติดไว้นะครับ โดยเฉพาะในตำแหน่งหลักร้อยนั่นเองเพราะว่างวดที่ผ่านๆมานะครับออกไปที่หลักร้อยทุกงวดเลยนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดนะครับกรกฎาคมนะครับ อยากถูกสามตัวนำเลขสี่ตัวนี้ไปอยู่หลักร้อย นะครับคงจะพอคิดได้คิดเป็นนะครับลองไปฝึกคิดดูนะครับ ทีนี้ เรารู้ว่าหลักร้อยจะเป็นตัวนี้นะครับ เรามาดูการจับคู่ทั้งสามหลักเลยดีกว่าว่าเลขห้าสามศูนย์นะจับคู่กันยังไงนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าคิดกันยังไงนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะฟันธงวันที่สามสิบเอ็ดให้ด้วยว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาดูวิธีการคิดสามตัวนะครับเรามาดูเลขสรุปก่อนนะครับ เรามาดูเลขสรุปวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม ก็คืองวดหน้านั่นเองนะครับหลักร้อยที่เราคิดได้จะเป็นเลขสาม สี่ ห้า หก เจ็ดและนี่เป็นโครงสร้างตัวเลขนะครับใครที่ไม่มีเวลาที่จะมาดูคลิปหรือว่าอาจจะคิดไม่ค่อยเป็นก็จดไปดูได้ นะครับแต่ทีนี้ถ้าใครดูใครดูคลิปจบนะครับ หลักร้อยนะครับจะมีวิธีตัดจะเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง นะครับห้าตัวนี้จะเหลือแค่ตัวเดียวแล้วก็โครงสร้างเลขตัวนี้นะครับพอตัดแล้วจะเหลือแค่สามชุดเท่านั้น เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าคิดกันยังไง นะครับส่วนใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยนะครับเราสามารถแอดไลน์มาปรึกษากันได้ตามเบอร์นี้ นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สามนะครับ สงสัยไม่เข้าใจตรงจุดไหนก็แอดไลน์มาปรึกษากันได้ นะครับหรือว่าโทรมาถามก็ได้นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับโทรมาถามก็ได้เช่นกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตัวอย่างนะครับสัก งวดสองงวดแล้วก็จะทำงวดหน้าให้เลยจะเป็นเลขตัวไหนบ้างนะครับลองฝึก ลองฝึกคิดลองฝึกคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับ ตำแหน่งหลักร้อยนะครับจะอยู่ฝั่งนี้ ตำแหน่งหลักสิบตรงกลางหลักหน่วยอยู่ข้างหลังนะครับ อยู่ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ สูตรของเราจะมีเลขนำโชคอยู่ตัวหนึ่งที่เราต้องตั้งทุกหลักนะครับ ใครที่ดูทุกงวด นะครับ คงจำได้นะครับเราตั้งเลขห้าทุกหลักเลยนะครับเป็นเลขนำโชคของเรา แล้วก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้นะครับ จุดที่เราต้องจำนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อนนะครับหลักร้อยนะครับเลขที่เราจะต้องนำมาบวกกันก็คือตำแหน่งหลักหมื่นกับหลักพันตัวนี้ รวมแต้มกัน แล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า นะครับอันนี้จะเป็นเลขหน้านะครับหนึ่ง สองนะครับท้ายหนึ่ง สองแบบนี้ สมัยก่อนเขาเรียกว่าสามตัวล่างหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ หลักสิบให้วงไปที่หลักร้อยหลักสิบนะครับของครั้งที่หนึ่งเลขหน้าบวกกันแล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลขท้ายนั่นเอง จำไว้ดีนะครับจุดนี้แหละ เดี๋ยวงวดถัดไปเราก็ใช้จุดนี้แหละแต่ตัวเลขจะไม่เหมือนเดิมนะครับในแต่ละงวดนะครับแต่เราใช้จุดเดิม นะครับส่วนหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วยสองตัวล่างนะครับไปบวกกับหลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้านั่นเองตรงนี้ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับตัวนี้บวกกันได้สิบก็คือศูนย์มาตั้งได้เลยนะครับตัวนี้เลขสองก็มาตั้งตัวนี้ ตัวนี้เลขสองนะครับ ห้าบวกหนึ่งได้หกก็มาตั้ง ตรงนี้เลขสองก็มาตั้ง เลขสองมาตั้งได้เลยนะครับศูนย์บวกแปดได้แปด ขั้นตอนต่อไปนะครับเราบวกร้อยมาลัยนะครับ ที่ทำให้ดูเมื่อสักครู่นะครับบวกร้อยมาลัยตรงนี้ได้เลขห้านะครับแบบนี้ อย่างนี้ได้เลขเจ็ดนะครับ บวกกันได้สองนะครับ บวกได้ตัวเดียวนะครับแล้วเราค่อยเพิ่มแต้มเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกแบบนี้ นะครับเลขจะมีห้าตัวนะครับหลักสิบก็เช่นกันบวกร้อยมาลัยนะครับ หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับหนึ่งบวกเจ็ดจะได้แปด แปดเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสองนะครับนี่เป็นหลักสิบ นะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับก็จะเป็นตัวนี้ร้อยมาลัยมานะครับบวกกันได้เจ็ด บวกกันได้สามนะครับบวกกันได้สิบก็คือศูนย์นั่นเองศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองเป็นสาม เป็นสี่แล้วก็เป็นห้าแบบนี้ นะครับ หลักร้อยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหลักสิบมีห้าแต่หลักหน่วยมีหกตัวนะครับสังเกตดีๆนะครับจะมีมากกว่าตัวหนึ่ง นะครับทีนี้วิธีการตัดตัวเลขนะครับเพราะถ้าเกิดเรารวมแต้มรวมชุดกันทั้งหมดเนี่ย ถ้าเป็นสามตัวนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบชุดนะครับ เราจะตัดตามขั้นตอนนะครับ จะเอาเลขออก เป็นชุดๆนะครับจะได้เหลือตัวเลขที่น้อยลงนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายจะเหลือแค่สามชุดเท่านั้นเอง นะครับเรามาดูวิธีการตัดกันนะครับ เรานำเลขนำโชคมาตั้งนะครับวิธีการตัด เลขนำโชคตัวนี้นะครับใช้ทุกหลักเลยนะครับเลขห้า เลขห้านะครับ เราจะมาดูที่หลักหน่วยก่อน นะครับ ให้เราวงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง นะครับดูดีๆนะครับ หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า สามตำแหน่งนี้นะครับ ให้ทุกคนบวกรวมแต้มกัน นะครับตัวนี้สำคัญนะครับเป็นตัวตัดนั่นเองนะครับแปดบวกหนึ่งบวกเก้าได้สิบแปด เอามาบวกกับเลขนำโชคของเรา นะครับ เวลาบวกได้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับห้าบวกแปดได้สิบสาม ตัวนี้แหละเป็นเลขสามตัวสำคัญนะครับนี่คือตัวที่เรานำมาเลือกหลักหน่วยนะครับที่เราตั้งเอาไว้นะครับ อย่างเป็นเลขสามตัวนี้นะครับเลขสามตัวนี้เป็นเลขคี่นะครับ เป็นเลขคี่นะครับเพราะฉะนั้นหกตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนเลือกเลขคี่ไว้ เลขคู่เราไม่เอา สรุปแล้วนะครับเราฟันธงหลักหน่วยนะครับหลักสุดท้ายหลักสุดท้ายนะครับจะเป็นเลข หนึ่ง สาม และก็ห้า แบบนี้ นี่คือหลักหน่วยที่เราฟันธงนะครับทีนี้หลักร้อยกับหลักสิบล่ะ หลักร้อยหลักสิบนะครับเราจะฟันธงแค่ตัวเดียวนะครับไปใส่ข้างหน้าจะเป็นเลขสามชุดนะครับ ตัวที่จะมาบวกกับเลขนำโชคของเรานะครับหลักร้อยบวกกันได้หนึ่งนะครับหลักสิบบวกกันได้สิบคือศูนย์นั่นเอง แล้วเราก็บวกกัน ห้าบวกหนึ่งได้หก หกนะครับ เราได้หกแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับ ยืดแต้มไปห้าแต้มนะครับ จะเป็นสิบเอ็ดคือหนึ่งนั่นเองหลักสิบก็เช่นกันนะครับได้ห้า ยืดแต้มไปห้าแต้มก็จะได้สิบคือศูนย์นั่นเอง ทีนี้เราก็เลือกตัวเลขได้นะครับวิธีการเลือกง่ายๆนะครับตัวไหนที่มันซ้ำกันนะครับระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับตัวที่ซ้ำกันเราก็ดึงออกมาเป็นตัวเด่นแค่นั้นเองอย่างเช่นงวดนี้จะเป็นเลขตัวนี้ จะมีแค่ตัวเดียวนะครับเลขหก เลขหนึ่งจะไม่มี นี่คือตัวที่ซ้ำกันที่เราต้องนำมาใช้นั่นเอง นะครับ หลักสิบเช่นกันนะครับ เป็นเลขศูนย์นะครับ แบบนี้ เราก็นำเลขหกเลขศูนย์ตัวนี้นะครับไปวางข้างหน้านะครับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับเป็นหกศูนย์แบบนี้ หกศูนย์แล้วก็หกศูนย์แบบนี้ เห็นไหมครับ เลขทั้งหมดในโครงสร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบชุดนะครับเราตัดเลขเหลือแค่สามชุดเท่านั้นเอง เพราะถ้าเกิดเรานำไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ทั้งหมดนะไม่มีใครไปเลือกได้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเลข เหลือแค่สามชุดนะครับเราคิดจากสิบหกมิถุนาออกวันที่ หนึ่งกรกฎาคมนะครับหกศูนย์ห้า เห็นไหมครับเลขหกเลขศูนย์แล้วก็เลขห้า สามชุดจะมีชุดหนึ่งที่ออกนะครับถ้าเราตัดถูกต้องนะครับ แล้วบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าร้อยงวดตัดออกถูกทั้งร้อยงวดไม่มีที่ไหนทำได้ นะครับสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่ดีนะครับกำลังเดินดีและกำลังถูกต่อเนื่องนะครับเราถึงนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับนำไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับโอกาสถูกรางวัลมีสูงมากนะครับวันที่สามสิบกรกฎาคมนะครับงวดนี้เราเลื่อนมานะครับ งวดถัดไปเวลาเราจะทำอีกนะครับเราก็ไปจดตัวเลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเรียงให้ถูกต้องแค่นั้นเอง เราก็นำเลขนำโชคไปตั้ง เลขนำโชคเราต้องตั้งทุกหลักทุกงวดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรสามตัวหรือว่าสูตรสองตัวนะครับ ตั้งบวกไว้แบบนี้ ตั้งบวกไว้แบบนี้ นะครับ จุดใช้จุดเดิมนะครับคงพอจำได้นะครับ หลักหมื่นหลักพันบวกกันเห็นไหมครับตัวเลขจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า หลักร้อยนะครับใช้จุดนี้ตลอดเลยนะครับงวดถัดไปวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับเราก็ใช้จุดนี้แหละ พอเลขออกไปเราก็ไปจดออกมาแล้วก็วงไว้วงไว้ตั้งเลขห้าทุกหลักทำเองได้นะครับ หลักร้อยหลักสิบครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งหลักหน่วยสองตัวล่างแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้านั่นเองบวกกันนะครับ สองบวกสองได้สี่ก็มาตั้งตรงนี้เลขแปด แปดบวกแปดได้สี่ก็มาตั้งตรงนี้เลขเก้า เลขเก้ามาตั้งได้เลยนะครับหกบวกหนึ่งก็ได้เท่ากับเลขเจ็ดนั่นเอง นะครับได้เลขเจ็ดนั่นเองนะครับเราบวกร้อยมาลัยนะครับ สี่บวกห้าได้เก้า ห้าบวกแปดสิบสามนะครับ บวกกันได้ สองเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าเป็นหก ครบห้าตัวเราก็หยุด นะครับ หลักสิบก็เช่นกันนะครับบวกกันได้เก้านะครับบวกกันได้สิบสี่ก็คือสี่ บวกกันได้สามนะครับสามเพิ่มเป็นสี่ เป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดครบห้าตัวเราก็หยุด นี่คือหลักร้อยหลักสิบนะครับหลักละห้าตัวนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับจะมากกว่าตัวหนึ่งนะครับบวกกันได้สิบสี่บวกกันได้สิบสองบวกกันได้หกนะครับ หกเป็นเจ็ดเป็นแปด เป็นเก้าเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่งนะครับ ผมอาจจะทำไวหน่อยนะครับแต่ว่าคงจะพอ จำวิธีการคิดการบวกได้นะครับผม ทั้งหมดถ้าจับคู่กันก็หนึ่งร้อยห้าสิบชุดเหมือนเดิมนะครับเราต้องตัดตัวเลข เลขนำโชคเอามาตั้งได้เลย ตั้งทุกหลักนะครับเราต้องใช้ทุกหลักเลย นะครับหลักแรกที่เราจะไปตัดคือหลักหน่วยนั่นเองนะครับเราวงไปที่หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งนะครับ หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนั่นเองสามจุดนี้นะครับรวมแต้มกัน หกบวกหก สิบสอง สองบวกเจ็ดได้เก้านำมาตั้งบวกกับเลขนำโชคของเรานะครับ พอบวกแล้วนะครับจะได้เท่ากับสิบสี่ก็คือสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเลขสี่ตัวนี้นะครับ เป็นเลขคู่นะครับ เราก็ต้องเลือกเลขคู่เอาไว้แบบนี้ สรุปแล้วเลขที่เราฟันธงหลักหน่วยก็คือเลขหกเลขแปดเลขศูนย์เราตั้งรอไว้เลยนะครับหก แปดแล้วก็ศูนย์แบบนี้ นะครับทีนี้เราก็ไปตัดที่หลักร้อยกับหลักสิบบ้างนะครับ ตรงนี้บวกกันได้ห้านะครับ ส่วนหลักสิบบวกกันได้สาม นะครับตัวนี้มีที่ไปที่มานะครับไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะบอกให้นะครับว่าคิดกันยังไงนะครับ สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่ถ้าเรารู้เคล็ดลับตรงนี้ เลขสามชุดเนี่ย ทำได้เลยนะครับไม่ยาก ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับ บวกไปห้าแต้มก็จะได้เท่ากับเลขห้าแบบนี้ แปดนะครับบวกไปห้า ห้าบวกสามได้แปดบวกห้าแต้มได้สิบสามนะครับบวกเลขให้ถูกต้องนะครับแบบนี้ ทีนี้เราก็เลือกตัวเลขออกมานะครับตัวไหนที่ซ้ำกันนะครับ เอ่อศูนย์ไม่มีนะครับ มันจะมีแค่ตัวเดียวนะครับได้เลขห้า ฟันธงไปที่หลักร้อยได้เลย นะครับ ได้เลขสามนะครับฟันธงไปที่หลักสิบได้เลยนะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับตัวเลขมีที่ไปที่มาทุกตัวนะครับไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆขึ้นมานะครับทุกคนคิดเองได้ สรุปแล้วนะครับเราก็นำเลขห้าเลขสามตัวนี้นะครับ ไปวางข้างหน้าแค่นั้นเอง ประกบคู่ให้ครบสามชุดสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับแบบนี้ไปซื้อลอตเตอรี่สามคู่ นะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับออกสิบหกกรกฎาคมนะครับ ห้าสามศูนย์นั่นเอง นะครับห้าสามศูนย์นั่นเองนะครับเห็นไหมครับห้าสามศูนย์นะครับ สามศูนย์นี่ก็เพิ่งออกไปก็ออกได้อีกนะครับ เห็นไหมครับ ไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งได้ นะครับ สูตรนี้นะครับตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ได้นะครับ แต่เราต้องรู้จุดนี้แค่นั้นเองนี่คือจุดสำคัญนะครับ จุดสำคัญนะครับ ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะครับตัวเลขอยู่แถวนี้แหละ นะครับบวกและนำมาวาง นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับถ้าใครอยากคิดเป็นทำเป็นอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับจะมีเฉลยทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับโดยเฉพาะจุดนี้ด้วย นะครับผมต้องส่งไปให้ส่วนตัวนะครับ ส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ที่มาทำไม่ได้ชักชวนหรือมาแนะนำให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับ ใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองอยากคิดเป็นทำเป็นนะครับ แอดไลน์มาหาเราได้ นะครับเบอร์นี้แหละ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นั่นเองนะครับผม หรือจะโทรมาก็ได้นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับโทรได้เช่นกัน โทรมาคุยได้เลยนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับเรายินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับ สูตรที่ส่งไปนะครับก็จะเป็นแบบนี้แหละ นะครับจะมีคำอธิบายทุกจุด ทุกคนคิดได้หมดนะครับ แบบนี้ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับเราคิดจากสิบหกกรกฎาคมได้เลขตัวไหนบ้างนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับตัวเลขที่เพิ่งออกไปคงพอจำได้นะครับ เรียงให้ถูกต้องเราก็ตั้งเลขห้าไว้ เลขห้าไว้นะครับเลขห้าตั้งทุกหลักอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ตั้งบวก ตั้งบวกไว้แบบนี้ คงจะพอเข้าใจกันบ้างนะครับ ทีนี้จุดที่เราต้องจำก็คือจุดนี้ หลักหมื่นหลักพันนะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้า นี่คือหลักร้อยจุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณนะครับ หลักสิบวงไปที่หลักร้อยหลักสิบครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายนะครับวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วยสองตัวล่างและก็หลักหน่วยครั้งที่สองของฝั่งเลขหน้าบวกกัน ขั้นตอนต่อไปเราก็แค่นำตัวเลขมาวางนะครับบวกกันและมาวาง ห้า แปด สองบวกหกได้แปด ตรงนี้เลขเจ็ด เลขหนึ่งแล้วก็สองบวกสี่ได้เท่ากับเลขหกนั่นเอง แค่นี้เองเราก็บวกร้อยมาลัยนะครับ ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับห้าบวกแปดได้สิบสามนะครับ สาม สี่ ห้า หกและก็เจ็ด นี่แหละจะเป็นหลักร้อยวันที่ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ หลักสิบบวกกันได้สามนะครับบวกกันได้ สองนะครับ ได้ห้าได้หก ได้เจ็ดได้แปดและก็ได้เก้านี่คือหลักสิบนั่นเองอันนี้จะเป็นหลักร้อยนะครับตัวนี้เป็นหลักสิบ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับบวกกันได้หกนะครับ สิบเอ็ดคือหนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองแบบนี้ ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับมีปากกากระดาษก็จดไว้หลักร้อยจะเป็นตัวนี้หลักสิบตัวนี้หลักหน่วยตัวนี้ แต่ถ้าเราไปเลือกทั้งหมด เยอะมาก นะครับเราต้องหาตัวช่วย ก็คือตัวตัดนั่นเอง เลขนำโชคของเรามาตั้ง นะครับเราจะไปตัดที่หลักหน่วยก่อนก็คือวงไปที่หลักร้อยเหมือนเดิมนะครับ หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง สามจุดนี้ รวมแต้มกันนะครับได้เท่ากับเลข สิบสองก็คือสองนั่นเอง เห็นไหมครับเราก็พอจะมองเห็นนะครับว่าเราจะเลือกตัวไหนออกมานะครับ บวกกันได้เจ็ด เพราะฉะนั้นนะครับ เลขที่เราเห็นทั้งหมดนะครับหกตัวเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมดแล้วล่ะ เราเลือกเฉพาะเลขคี่นั่นเอง เพราะว่าตัวนี้เป็นเลขคี่ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกเป็นตัวสำคัญนะครับตัวนี้ถูกตัวนี้ก็ต้องถูกด้วยนะครับสรุปแล้วนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับงวดหน้าหลักหน่วยที่เราตั้งไว้ก็คือเลขเจ็ด เก้า และก็หนึ่ง ไปซื้อลอตเตอรี่ไปเสี่ยงโชคนะครับให้ติดหลักหน่วยไว้นะครับสามตัวนี้ มีโอกาสถูกรางวัลได้ ส่วนหลักร้อยก็เลือก ห้าตัวนี้หลักสิบก็เช่นกัน แต่เราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้น มาใส่ข้างหน้า นะครับเราต้องรู้จุดนี้ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ไปชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับ เฉพาะคนที่ชอบเสี่ยงโชคชอบเสี่ยงลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่ได้ชักชวนให้ไปเล่นเหมือนกันหมด สนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับเวลารับสูตรไปแล้วถึงจะรู้ว่า ตัวไหนบวกกันมาวางตัวนี้ ตัวไหนบวกกันมาวางตัวนี้ เลขเราก็จะเลือกมาแค่ตัวเดียว บวกได้เท่าไหร่เพิ่มไปห้าแต้มจะมีตัวเดียวนะครับ ที่ซ้ำกันหลักสิบก็เช่นกัน จะมีแค่ตัวเดียวซ้ำกันนะครับมาวางข้างหน้าจะเป็นเลข สามตัวสามชุด นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับสูตรผมจะส่งไปให้นะครับไปคิดเองทำเองได้นะครับเพราะว่า หลังจากสามสิบเอ็ดกรกฎาคมออกไปแล้วนะครับ วันที่สิบหกสิงหาคมนะครับเราต้องไปทำเองคิดเองนะครับทำตามสูตรที่ผมได้ส่งไปให้นี่แหละ นะครับแต่ถ้าไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยแล้วก็สามารถที่จะ ทักทายมาปรึกษากันได้นะครับถ้าเราได้สูตรไปแล้วนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สามนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นั่นเอง นะครับถ้าอยากจะพูดคุยกันก็โทรมานะครับเป็นเบอร์โทรเช่นกันนะครับเบอร์เดียวกันนี้แหละ นะครับผม แต่ถ้าเราจับคู่กันนะครับ อันนี้ถ้าใครสามารถที่จะไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับนี่คือหลักร้อยนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด หลักสิบก็ห้า หก เจ็ด แปด เก้าหลักหน่วยก็หนึ่ง เจ็ด เก้าที่เราเลือกไว้เห็นไหมครับ นี่คือโครงสร้างตัวเลข หรือว่าแคปหน้าจอไว้ดูก็ได้นะครับเราจะมาดูว่าวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ เลขกลุ่มนี้ตัวไหนจะออก นะครับแล้วก็จะมีแค่สามชุดเท่านั้นอยู่ในนี้แหละ นะครับสนใจก็ อยากได้สูตรไปคิดเองก็ติดต่อเข้ามานะครับแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้หรือจะโทรก็ได้ นะครับผม สูตรที่ส่งไปนะครับจะมีคำอธิบายทุกตำแหน่งทุกจุดนะครับ คิดง่ายทำง่ายนะครับคิดเองทำเองได้ทุกงวดนะครับเพียงแค่เราไปจดข้อมูลตามกองสลากออกให้ถูกต้องมาก็ทำเองได้ทุกงวดได้เลยนะครับผม หรือถ้าทำไม่ได้สงสัยไม่เข้าใจก็ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้เรายินดีคำแนะนำนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ช่องของเรานะครับ สูตรดีสูตรเด็ดนะครับ เลขสรุปแม่นๆนะครับ มีมาแบ่งปันทุกงวดไปนะครับผม ท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับ ไม่เจ็บและก็ไม่จนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ